มาแล้วนะครับ <laughs> นึกว่าจะต้องเปิดเพลงที่ตัวเองหาเอาไว้นะฮะแต่ตอนนี้เรามีสายมาแล้วครับผม เราจะได้คุยกับคุณปิ๊ก คุณปิ๊กจากพระรามสามนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่ต้น
สวัสดีครับคุณปิ๊กครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
อยู่พระรามสามนะครับอ่า
ใช่แล้วได้คุยไปครั้งที่สองอีกแล้วค่ะ
เหรอครับอุ้ยดีจังเลยขอบพระคุณมากครับที่เป็นแฟนกันแล้วก็อุดหนุนกันอย่างเหนียวแน่นนะครับ
ค่ะ
ฮะวันนี้ทำอะไรบ้างครับอยู่ที่บ้าน
อ๋อวันนี้หยุดพักผ่อนค่ะพี่
หยุดพักผ่อนก็คือแบบนอนนิ่งๆเลยใช่ไหม
<laughs> ประมาณนั้นไหม ไม่หรอก
<laughs> ก็คือว่าแบบสบายๆฟังเพลง จิบน้ำหวานจิบขนมทำอะไรไปอยู่ที่บ้าน
ประมาณนั้นนะคะ
ประมาณนั้นโอ้ดีจังเลยนะครับขอบพระคุณมากๆนะครับที่ฟัง เอฟ เอ็ม เก้าสิบห้า ของเราวันนี้อยากจะฟังเพลงอะไรครับ
วันนี้อยากฟังมาเพื่อลาค่ะ
มาเพื่อลามาเพื่อลาลาไปไหนอ่ะ
อุ้ยไม่ไปไหนค่ะอยู่นี่ค่ะ
อ๋อ <laughs> แล้วทำไมถึงชอบเพลงนี้อะมาเพื่อลา
หนูฟังตั้งแต่เด็กค่ะ
เหรอครับเพลงของใครครับ
แล้วของพี่ทัศน์ค่ะ
อ๋อพี่ทัศน์ณตะกั่วทุ่งอ่าก็ได้เจอพี่ทัศน์เหมือนกันนะครับทัศน์ณตะกั่วทุ่งเจอพี่ทัศน์ที่ร้านตัดผมนะฮะ อ่า
อ๋อ
ใช่ครับร้านร้าน ร้านชื่อยานพลอยู่ตรงราชพฤกษ์ฮะ
อืม
ไปตัดผมร้านเดียวกันด้วยพี่ทัศน์ยังหล่อเหมือนเดิม
เออใช่ใช่หนูเจอแกบ่อยแล้วพี่
ฮะหล่อเหมือนเดิมนะครับไม่มีเปลี่ยนแปลงเลย
อ๋อ
ฮะจะมอบเพลงนี้ให้ใครเป็นพิเศษหรือเปล่าครับ
ก็มอบให้กับทุกคนที่ฟังเก้าห้าอยู่ตอนนี้ค่ะ
อ่านะครับอ๋อขอบคุณมากครับคุณปิ๊กครับ
ค่ะขอบคุณค่ะพี่ต้น
แล้วเจอแล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับโทรมาคุยกันอีกเนาะ
ได้ได้ค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่า